เรา แรกแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ชิมพาโดดเลย
Thanks for the follow.
อ่ะโดดโดดโดดอ่ะเกมที่สองครับผมมาลุยกันนะครับผม
ค่าส่งมาลาวมันเส้นพี่ชายไม่เป็นไรครับมาส่งไม่ได้ต้องการอะไรครับพี่
วงฟ้าด้านล่าง จะไปบอกคนว่า
ค่าส่งมาลาวมัน ค่าส่งมาลาวมันแฟนพี่ชายไม่เป็นไรครับ ส่งไม่ได้ต้องการอะไรครับพี่นะโอ้โห เฮ้ยส่ง มันส่งได้ตังเดี๋ยวส่งไปที่ตรง ตรงอ่าตรงข้ามแดนอ่ะข้ามแดนส่งได้แล้วก็ก็ไปรับได้ตรงที่แดนเลยนะครับผมน้องตังได้ได้ได้ไม่เป็นไร ไม่ไม่ไม่อันนี้เหมือนน้องตังแหละบอกว่าไม่ต้องการอะไรใช่ไหมแต่พี่ก็จะมอบให้นะครับผมเพราะว่าได้มาสนับสนุนกันขนาดนี้ครับผม นะจิ๊บจอยไปรับได้ตรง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 ข้ามอ่ะตรงข้ามที่จะข้ามไปอ่ะมันรับ
มันบักเล่นเลย
ได้
Thanks for the follow.
นะครับผมเดี๋ยวส่งส่งไปแล้วก็ให้น้องตังไปรับตรงที่ที่ที่จุดจุดข้ามนะมันรับได้นะครับผม ไปขอไข่แป๊บนะครับผมรีบไปรีบมาครับผมนะสวัสดีจ่าเจ๊จิมน้องบอลสวัสดีครับผมนะแอบดูนะนี่นี่แอบมาดูด้วยขอบคุณมากครับนะก็ฝากกดไลค์ให้เม้นส่งดาวหน่อยนะครับผมน้องตังนะขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับกำลังสนับสนุนขอบคุณสำหรับการมีไฟให้ผมนะมาเติมไฟให้พี่ในการทำคลิปแล้วก็
เบอร์สามจะตายเลย
stream ต่อไปในการทำเพจต่อไปนะครับผมขอบคุณจริงๆนะขอบคุณสำหรับหมาป่านะขอบคุณสำหรับจรวดขอบคุณสำหรับมังกรขอบคุณสำหรับอ่าน้องปลาแฟนน้องตังด้วยขอบคุณจริงๆจริงๆจากใจเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนานๆ
ตรงนี้โต้ตอบได้
ตรงนี้ยัง
ทีนะผมได้อย่างนี้นะ จำได้ว่าจรวดหรือกล่องของขวัญนี่ได้ตอนช่วงปีที่แล้วเออปีที่แล้วนี่ได้
ของอยู่นี่
แล้วก็หายยาวเลยนะ <laughs> ยาวเลยนะครับผมนะยาวเลยนะแล้วก็ไม่ได้อีกเลยนะ เอฟ ซี จากสปปลาวเด้อนะครับผมน้องแก้วคนเดิมขอบคุณหลายๆครับที่มาเป็น เอฟ ซี ฝากเด้อฝากใครที่มาจากสปปลาวฝากแชร์เขาเขากลุ่มกลุ่มเกมสปปลาวให้เนี่ยนะครับผม
Thanks.
มามารวมๆกันอยู่ทีมมาเรารวมกันเกมนี้เราจะเอาที่หนึ่งกัน
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
เปิดไมค์ทั้งเกมด้วยนะคนดู
ทำไมพี่เบอร์สามไม่เปิดไมค์อ่ะ
เบอร์สามเปิดไมค์ด้วยเบอร์สาม อ่าปิดเสียง stream ให้ด้วยครับผมดู stream อยู่ปิดเสียงได้ละ เดี๋ยวตั้งใจเล่นก่อน ของแต่งครบ
ไปนอนละคาฟูมาหวาแล
ปิ้ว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 
ไอ้ต้นหนาวเขาส่งดาวมาสี่พันดาวไอ้ต้นหนาว
อ่ะโอ้โคตรเวอร์
ดีใจกับพี่เลยเว้ยกูดีใจไม่ออกแล้วอ่ะเฮ้ยหลังเข้า
โอ้
เฮ้ยน้องแพรสี่พันดาวเว้ย
โอ้ โห โอ้โหเยอะเกิน
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
พี่ผมโดน
ด้านล่างพี่ด้านล่าง
พี่ผมโดนตีหนึ่งนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตอนนี้เฮ้ยพี่โอ้ยแพรสี่พันดาวเว้ย
โอ้โคตรเวอร์ อะไรนี่
อุ้ย เฮ้ยวันนี้ไม่เป็นวันอะไรวะเนี่ย
พี่เพื่อน
วัน
เฮ้ย
วัน วันดวงพี่ไงวันนี้ดวงพี่
โอ้โหสี่พันดาวแพรวโคตรเวอร์ เฮ้ยกูจะร้องไห้
มันไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ที่มันหายไปแล้ว
อยู่บนป้ายรู้แล้วอยู่บนป้าย
เจ็บเจ็บมากเจ็บมากแต่ไม่ไม่ตาย
โอ้โหคนดู
แต่มันไม่ตาย
คนดูกดไลค์เอ็มเอสสี่พันดาวหน่อยครับผมแล้วตอนนี้แย่งหมุดน้องตังไปเป็นที่เรียบร้อยสี่พันดาวไปนอนแล้วครับฟู่ไม่ไหวแล้วนะ โอ้โหเฮ้ยไหวป่ะเดี๋ยวพี่พี่ใบให้เดี๋ยวพี่ใบให้ อ้าวใบแล้วน้องใบโดนอะไรไม่รู้ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวลง stream ไปทำคลิปให้เลย
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวพี่ชุบเองเอาไม่ทัน โอ้โหขอบคุณครับน้องแพรวพี่ขอบคุณจริงๆครับ นะอย่าเสียใจอะหลัง
กูคือแบบ เอ่อ
มันมันไม่ได้เสียใจดิมันจะร้องไห้อ่ะพี่ โอ้โหทั้งน้องตังทั้งน้องแพรวทั้งน้องปา นะรอถึงห้องจะไปเล่นด้วยนะพี่ชายน้องตังครับผมโอเคครับขับรถดีๆครับผมขับรถดีๆเดี๋ยวมาเล่นเกมด้วยกันนะไอ้แพรวแพรวอย่าเพิ่งนอน
ช่วยด้วย
มาเล่นเกมด้วยกันก่อนก่อนนอนปะสักเกมสองเกมก็ยังดีปะ เพราะว่าน้องแพรวเขาอยู่อเมริกานะน้องแพรวเขาอยู่อเมริกานะครับผมเวลาเวลาที่ประเทศไทยกับเวลาที่อเมริกามันไม่ตรงกันนะครับผม โอ้ขอบคุณจริงๆครับผมน้องแพรวเวอร์เลยอ่ะ
ขึ้นชกได้ไหม
ถึงกับเออเลยชุบได้ชุบได้เดี๋ยวพี่มาชุบก่อน
มีมีเท้าขึ้นมีเท้าขึ้น
ตรงไหนวะ
มีเท้า
เฮ้ยแบบไม่มีกระจิตกระใจในการเล่นเกมมาตอนนี้เบื่อไปหมดแล้วเนี่ยเออเออแดกด้วย
ไม่ถึงว่า
เฮ้ยมันดีดมาหน้าพี่เลย ดาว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 
สวยสวยสวยจริงๆเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ตรงนี้โต้ตอบได้
ด้านล่างของบริเวณของอ่ะ ไม่ใช่เบอร์สี่เลย
ไอ้ต้นหนาวพี่ไม่มีกระจิตกระใจในการเล่นเกมแล้วป่ะน้อง แบบพี่ด้วย
ตัวไม่ วาย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร สกาสามอ่ะ
เฮ้ยแบบ พี่ไม่เคยได้แบบนี้เลยนะเว้ยพี่ไม่เคยได้ดาวอะไรแบบนี้เลยนะเว้ย
พี่พี่มาสกาสามอ่ะ
เอา คนด้านในมี
Thanks for the follow.
อุ้ยพี่ไม่เคยได้อะไรขนาดนี้เลยนะเว้ยแบบมันเวอร์เกินปกติพี่ก็ได้แค่แบบสามร้อยดาวห้าร้อยดาวอย่างเงี้ย โห เออนี่ไงนี่ไงมันจะวับ บ้านนี้บ้านนี้ต้นหนาวตามมาตามมา
นี่ไม่มี
เฮ้ยดาวไอ้ตรงนี้ดาว
เรามาแล้ว เหลือเหลือตรงไกลเหลือตรงไกลพี่ฝั่งไกลฝั่งไกล
เหลือฝั่งไกลใช่ใช่
ไอ้ ม่วง
จะตาย
พี่ก็จะตาย
สองตัวไอ้วอฟ้าไอ้วอไฮยาโตะ สามตัว เฮ้ยตัวไก่ไม่ตายมาเลือดมันสามร้อยอ่ะ
สามร้อยสิบมันน่าจะมีอ่า skill เซนมันน่าจะส่งมา
เวดาชุบได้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  มันล็อกพี่อ่ะสามตัวนี้มันล็อกพี่หมดเลย
ตรงตรงตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ผมไม่มีปืนจรวด
ต่างต่างเจ็บเอ้ยต้นหนาวต้นหนาวเจ็บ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 ช้าหน่อยต้นหนาวต้นหนาวเข้าหลังเข้าหลังเอ้ามีคนมาชาร์จ เฮ้ยดาวคู่สวย
ดาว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 
เฮ้ยมันมีเข็มมันมีเข็มต้นหนาวต้นหนาวไปชุบก่อนต้นหนาวใครก็ได้ชุบตู้ก่อน
ได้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 
เจ็บเจ็บจะไม่ได้พันยาคนดูคนดูยังไม่ได้พันยาสวยคนดูอีกตัว ต้นหนาวต้องชุบก่อนต้นหนาวต้องชุบก่อน อุ้ยโคตรเดือดเลยตรงเนี้ยโคตรเยอะ
มาเลยมาเลยกดตายเลยนะกดกดตายเลย
วันที่บอลจะได้คิวนะน้องบอลนะมามาแก้มือเลย น้องบอลมาแก้มือเลยครับ นะทารุมะบอกว่าเล่นด้วยได้ไหมเล่นได้ครับผมใครอยากเล่นกับผมมาได้เลยครับ นะใครอยากเล่นก็มาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะเก่งไม่เก่งเล่นได้หมดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจ
สองตัวโดนหลังเข้าอีก อย่ามาอย่ามาครับถอยเลยถอยเลยถอยได้คือถอย
ใครที่มาใหม่ก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะ
ลงที่เดิม
พี่พี่ต้องออกมาก่อนนะพี่ออกมาห้อยรอนะ
เดือดมากเดือดมากเลยตรงนั้นอะ
มัน มันยิงดาวแล้วชุบอ่ะพวกเนี้ยเหมือนเราแหละ
เถื่อน มุมเถื่อน
ตาหน้าผมเล่นด้วยดีนะผมนะกดเลขทีมมาเลยนะครับทุกคนใครที่มาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
สวยได้สวยสวยครับสวย
นะจะได้ไม่พลาดนะครับผมจะได้ไม่พลาดอ่า stream แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปด้วย
เก็บเหรียญมาเลยมันน่าจะมีเหรียญอยู่อะไรวะฝั่งด้านหลัง
โอ้ยกับพี่เต็มเลยห้ามตาย
ไม่ไหวละ
Thanks for the follow.
ชิบหายละ โอ้โหเยอะเลยอ่ะเต็มที่เลยพี่เดิมพี่วิ่งมาเจอเต็มที่เลย
ไป ไปตรงไหนก็โดนอ่ะเออ
<laughs> เฮ้ยมันเยอะเกินอ่ะไปตรงไหนก็โดนอ่ะ
บวกบวกพี่บวกบวกห้าเอ็ด
เฮ้ยบวกอยู่ พี่บวกสิบเจ็ดพี่บวกสิบเจ็ดบวกอยู่บวกอยู่ โอ้โหโคตรเยอะเลยคนนะฮะ ขอบคุณมากๆนะปิ๊บมาแล้วสวัสดีครับปิ๊บ อ้าว คนดูฝากกดไลค์ให้เม้นสี่พันดาวหน่อยครับ คนดูผมปักหมุดให้แล้วกดถูกใจได้เลยครับผมตรงเม้นอ่ะมันจะมีคำว่าถูกใจอ่ะฝากกดไลค์ให้หน่อยครับก่อนมาเล่นเกมด้วยกันผมขอแค่นี้แหละคนดูทั้งคนดูทั้ง supporter กดไลค์เม้น